ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักนะครับผม สำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปของประเทศไทยวันนี้ ยังได้รับปัจจัย ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกเกือบทั่วทุกภูมิภาคมี สาม ปัจจัยนะครับผมคือ หนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงพาดผ่านทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเทศลาวเวียดนามตอนกลางครับผม สอง คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงมากขึ้น ซึ่งพัดเข้าปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยภาคกลางและภาคตะวันออกครับผม อันที่สามคือหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนตอนใต้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีผลไม่มากครับผม แต่ก็ทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและประเทศลาวด้วยนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ประจำวันนี้อยู่ที่จังหวัดทางภาคเหนือได้แก่จังหวัดตากนะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ครับผม ส่วนภาคตะวันออกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ และทางภาคใต้อยู่ที่จังหวัดระนองครับผม ซึ่งพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากนี้ก็คือจะมีปริมาณฝนตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าส่วนจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรขึ้น ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม ทางภาคเหนือนะครับ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง ลำพูน น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง สระแก้ว และก็จังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีครับผม ส่วนทางภาคใต้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา และจังหวัดภูเก็ตครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางถึงเล็กน้อยครับผม สำหรับประเทศไทยวันนี้ ภาพอากาศผ่านภาพถ่ายทางดาวเทียมประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาวันวันนี้ พบว่าประเทศไทยได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นอยู่บริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ชัยภูมิ เลย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ฉะเชิงเทรา ประจวบคีรีขันธ์ พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับ โมเดลฝนของ windy ดอท คอม พบว่า กลุ่มโมเดลฝนจะพบว่าการรวมตัวของกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มหนาแน่นมากขึ้น หรือสะสมมาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของวันนี้นะครับ และช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกากลุ่มเมฆฝนจะเริ่มหนาแน่นมาก และกระจายเกือบทั่วทุกภูมิภาคครับ โดยเฉพาะทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือและอีสานตอนล่าง ตลอดทั้งในช่วงเวลาที่ สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา กลุ่มเมฆฝนก็ได้เคลื่อนตัวสูงมากขึ้นนะครับ ขึ้นมาทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ตลอดทั้งสปป.ลาวด้วยครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ตลอดทั้งสปป.ลาว เพิ่มความระมัดระวังและระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับผม โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของค่ำคืนนี้ครับผม สำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปของประเทศไทย ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าคาดการณ์ว่าร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทย ภาคกลางและภาคตะวันออกมีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับลม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรลักษณะเช่นนี้บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไว้ด้วยนะครับสำหรับเรือเล็กบริเวณที่เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ในระยะนี้นะครับมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือตอนบนครับผมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่และจังหวัดน่าน อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ทางภาคเหนือตอนล่างพบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่เช่นกันครับและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชร ตากพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมสำหรับบริเวณทางภาคเหนือวันนี้มีการเตือนภัยไว้นะครับว่า จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก มากได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร จังหวัดตาก และจังหวัดพิษณุโลกครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆ สำหรับวันนี้ก็คาดว่าจะมีฝนตกหนัก นะครับ และวันที่ สิบแปด ทางภาคเหนือ จะมีลักษณะอากาศ ค่อนข้างที่จะเป็น หนึ่ง สอง สาม และวันที่ สิบแปด ทางภาคเหนือคาดการณ์ว่า จะมีฝนตกหนัก เกือบทุกจังหวัดนะครับผม ยกเว้นจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับสำหรับวันที่ สิบแปด มาดูการรายงาน สภาพอากาศแบบรายจังหวัดของทางภาคเหนือบ้างครับผม จังหวัดเชียงรายมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนัก ที่อำเภอแม่สายเชียงราย เชียงแสน แม่ฟ้าหลวง แม่จะแม่จัน ดอยหลวง เวียงชัย เชียงของ เวียงชัย เวียงแก่น พญาเมงลาย ขุนตาล อำเภอเทิง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม พะเยา มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนัก อยู่ที่อำเภอภูซาง เชียงคำ อำเภอจุน อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ เชียงใหม่ มีฝนฟ้าคะนองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมาก อยู่ที่อำเภอเวียงแห เชียงดาว พร้าว แม่แตง สะเมิง กัญญาณีวัฒนา แม่แจ่ม อำเภอฮอด ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ปานกลางครับผม แม่ฮ่องสอน มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักที่อำเภอบางมะพร้า อำเภอปาย อำเภอเมือง แม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ จังหวัดน่าน มีฝนฟ้าคะนองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง สองแคว เชียงกลาง อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอท่าวังผา อำเภอสันติสุข เมืองน่าน แม่จริม อำเภอภูเพียง ส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางครับผม จังหวัดแพร่ มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักที่อำเภอ สอง อำเภอรอง อำเภอร้องกวาง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ปานกลางครับ จัง จังหวัดกำแพงเพชร มีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักมาก อยู่ที่อำเภอพรานกระต่าย ลานกระบือ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอโกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร ไทรงาม และอำเภอคลองลาน ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม จังหวัดตาก มีฝนฟ้าคะนองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักมากที่อำเภอวังเจ้า ส่วนฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอท่าสองยาง พบพระอุ้มผาง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม สำหรับจังหวัดพิษณุโลก วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักมากอยู่ที่อำเภอชาติการนครไทย และฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์วังทอง พรหมพิราน ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม สำหรับจังหวัดพิจิตรวันนี้คาดการณ์ว่า มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักมากที่อำเภอสากเหล็ก อำเภอวังทรายพูน และมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี และมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอวชิระบารมี อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอสามง่าม ตะพานหิน ทับค้อ ส่วนอำเภออื่นๆคาดว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักมากอยู่ที่อำเภอหล่มเก่า น้ำหนาว เขาค้อ และมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอหล่มสัก เมืองเพชรบูรณ์ วังโป่ง ชนแดน อำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน วิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพ ส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาวันนี้ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดร บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู ชัยภูมิ นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อาจจะมี น้ำท่วมขังหรือน้ำ น้ำไหลหลากและท่วมถนนหนทางนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่สัญจรไปมาเพิ่มความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินทางใน ถนนที่มีน้ำท่วม และหลีกเลี่ยงถนนหนทางที่มีน้ำไหลผ่าน มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคอีสานบ้างครับผม อีสานตอนบน โดยคาดการณ์ว่า จังหวัดมหาสารคามจะมีฝนตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนจังหวัดขอนแก่นเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมชัยภูมิ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และจังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครและหนองบัวลำพูคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับผม โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่ง ได้มีการตรวจ วัดปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โดยมีฝนตกมากสุดที่วัดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สถานี อุตุนิยมวิทยา มหาสารคาม อำเภอ โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา จังหวัดทางภาคอีสานตอนบน จะค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมค่อนข้างได้รับอิทธิพล จากหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งทำให้มีฝนตกหนักมากจนถึงฝนตกปานกลางเกือบทุกจังหวัดครับผม โดยฝนตกหนักมากอยู่ที่มหาสารคามขอนแก่น ชัยภูมิบางอำเภอครับ กาฬสินธุ์สกลนครนครพนม ส่วนฝนตกปานกลางก็อยู่ที่บึงกาฬหนองคายอุดรธานี จังหวัดเลยครับผมตลอดทั้งจังหวัดหนองบัวลำพูครับ มาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้างครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนอยู่ระหว่าง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางจังหวัดจะมีฝนตกหนักนะครับโดยภาคอีสานตอนล่าง จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ได้แก่จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด คือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีโอกาสฝนตกมาก ทุกอำเภอครับผมของจังหวัดเหล่านี้ แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็มีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับและมีโอกาสฝนตกมาก ทุกๆอำเภอของจังหวัดกลุ่มเหล่านี้ครับผม ส่วนจังหวัดอุบลราชธานี มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก อยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบเคืองใน อำเภอเมืองอุบลราชธานีวารินชำราบน้ำยืนนาจรวย ส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม และจังหวัดนครราชสีมาวันนี้มีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สำหรับพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกสูงมากอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว ปากช่อง วังน้ำเขียว คอนบุรี ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงปานกลางครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศ ทางภาคกลางประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรีครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สภาพอากาศโดยทั่วไปประจำวันนี้ มีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะเรือเล็กนะครับ ข้ามฝั่งมาดู ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันครับผมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรือเล็กครับผม ขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลดูจาก windy ดอท คอม โมเดลกลุ่มเมฆฝนคาดว่าจะปกคลุมและสะสมมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ และก็จะหนาแน่นมากขึ้นในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งอาจจะมีฝนตกหนัก เป็นบางพื้นที่ครับผม และในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกากรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก และฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ครับผม ข้อมูลโมเดลฝนจาก windy ดอท คอม ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนซึ่งเริ่มหนาแน่นขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง นาฬิกานะครับ ปกคลุมทั่วประเทศหนาแน่นมากอยู่ที่ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร อีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบน และสปป.ลาวครับผม ในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกาพบ ในเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกา ข้อมูลจาก windy ดอท คอม โมเดลฝนพบว่ามีฝนหนาแน่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และกระจายไปทั่วทั่ว และกระจายไปทั่วภูมิภาคทั่วไทยครับผม และหนาแน่นมากขึ้นอยู่ทางภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือ โดยเฉพาะที่จังหวัดตากนะครับ ภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกากลุ่มเมฆฝนเริ่มหนาแน่น มากยิ่งขึ้นนะครับ และกระจายอยู่ที่ภาคกลาง ภาคอีสาน ทั้งภาคนะครับ ภาคเหนือ ประเทศลาว โดยเฉพาะทางลาวใต้นะครับผม และแขวงคำม่วน แขวงสะหวันนะเขต อย่างนี้เป็นต้นครับผม ส่วนเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกากลุ่มเมฆฝนเริ่มเคลื่อนตัว ขึ้นไปทางภาค ทางเหนือเล็กน้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังปกคลุมทางภาคอีสานตอนบนและล่าง ประเทศลาวทั้งหมด ภาคเหนือตอนบนเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนภาคใต้จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในฝั่งอันดามันครับผม ในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ข้อมูลจาก windy ดอท คอม กลุ่มเมฆฝน ได้เคลื่อนตัว เข้าสู่ประเทศลาวเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับผม กลุ่มเมฆฝนได้มีลักษณะหนาแน่นมากทางลาวตอนเหนือนะครับ โดยเฉพาะเวียงจันทร์ บริคำชัย หลวงพระบาง บ่อแก้ว ตลอดทั้งประเทศไทยตอนบน เช่นจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ซึ่งในช่วงนี้ อาจจะมีฝนตกหนัก ถึงหนักมากนะครับ อาจจะมีน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาวันนี้ครับผม ถ้าดูจากปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิด สภาพฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกือบทั่วบริเวณ ทั่วประเทศไทยก็อยู่ที่สามปัจจัยอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ คือหย่อมความกดอากาศต่ำทางภาค เหนือภาคอีสานประเทศลาวและ ทางทะเลจีนใต้ได้พัดพาดปกคลุมลงมาทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดจนถึง ทางภาคกลางนะครับ และทาง และกลุ่มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยทางฝั่งอันดามันภาคตะวันออกภาคกลาง ตลอดทั้ง ภาคเหนือตอนล่างได้รับอิทธิพลทำให้ เกิด ฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองนะครับ โดยเฉพาะในโดยเฉพาะศูนย์กลาง ของความของหย่อมความกดอากาศต่ำ ได้เข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคอีสานตอนกลางๆนะครับได้แก่จังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมาอย่างนี้เป็นต้นครับผม ซึ่งทำให้บริเวณจังหวัดนี้มีเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตก ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อาศัยอยู่ในช่วงกลางๆของประเทศไทยเพิ่มความระมัดระวัง จากการสัญจรและการอยู่อาศัยด้วยนะครับผม เนื่องจากจะมีฝนตกชุกและฝนตก เป็นระยะเวลานานๆครับผมทำให้ มีฝนสะสมมากขึ้นโดยเฉพาะที่จังหวัด มหาสารคามได้มีน้ำท่วม หรือน้ำที่เกิดจาก การแตกของอ่างเก็บน้ำนะครับผม ซึ่งทำให้ประชาชนและพ่อแม่พี่น้อง มีความลำบากในการสัญจรไปมานะครับ ถ้าดูจาก รูปภาพทางภาพถ่ายทางดาวเทียมนี้ จะพบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ ได้พาดลงมาจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และและมาจนถึงจังหวัด นครราชสีมาและเลื่อนสูงขึ้นไปหน่อยจังหวัดแถวจังหวัดชัยภูมิและก็ออกไปทางภาคเหนือ อย่างเช่นจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก จังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ซึ่ง กลุ่มเมฆ กลุ่มหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะทำให้เกิด ก็จะทำให้ มีอิทธิพลตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันนี้จนถึงประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาวันวันนี้นะครับผม ซึ่งโดยเฉพาะในช่วงค่ำ ประเทศไทยทางภาคอีสาน ตลอดทั้งภาคภาคตะวันออกและภาคเหนือตลอดทั้งสปป.ลาวทางฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์ จะได้รับอิทธิพลและคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจ ตลอดทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็นและ ทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็นและรายงานอากาศ ตามพื้นที่ต่างๆเข้ามานะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมาและมีความปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้มาลายหายสูญกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม